พื้นหลังลูกตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่เป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนหลังนะคะ โดยที่ใช้ท่านอนคว่ำนะคะ ง่ายๆ สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ทุกคนเลยทุกเพศทุกวัยนะคะ จริงๆ กล้ามเนื้อหลังนะมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิดนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่เราส่วนมากจะมองข้ามไป เพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งหลังค่อมโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือว่าการนั่งขับรถที่ผิดท่าผิดทางเนี่ยก็จะนำมาซึ่งการอาการปวดหลังได้นะคะ ดังนั้นก็กล้ามเนื้อหลังก็อย่าลืมบริหารกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ง่ายๆเลยนอนคว่ำแบบนี้ ง่ายๆ เห็นไหมคะ แล้วก็ให้ยกแขนขวาขึ้นมาก่อน ตอนที่ยกแขนขวานะคะ ให้เกร็งหัวไหล่ขวานะคะ แล้วก็ยกขาซ้ายขึ้นมา ตอนที่ยกขาซ้ายนะคะ ให้เกร็งกล้ามเนื้อก้นนะคะ แล้วก็ทำสลับกันแบบนี้นะคะแคทขอทั้งหมดค่ะ 40 ทีค่ะ ทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครูแคท หญิงสาวตาโต รวบผมหางม้า สวมเสื้อยืดแขนกุดสีเขียว มีโลโก้รูปตัว X สีขาวตรงกลางเสื้อ สวมกางเกงผ้ายืดขายาวสีดำ รองเท้าผ้าใบ เธอนอนคว่ำอยู่บนพื้นห้องฟิตเนสที่ปูด้วยพรม โดยให้แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงไปด้านหน้า ฝ่ามือคว่ำลง แขนวางราบไปกับพื้น ขาทั้งสองข้างเหยียดตรงไปด้านหลัง ปลายเท้าแตะพื้น มุมซ้ายบนของจอ ขึ้นกราฟิกแถบข้อความสีเขียว ตัวอักษรสีขาว ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังโดยใช้การนอนคว่ำ ครูแคทยกแขนขวา พร้อมกับยกขาซ้ายขึ้น โดยให้แขนและขาเหยียดตรง แล้วจึงค่อยๆวางแขนขวาและขาซ้ายลงกับพื้นในท่าเดิม นับเป็น1ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนไปยกแขนซ้ายพร้อมกับยกขาขวาขึ้น โดยให้แขนและขาเหยียดตรงเช่นเดิม แล้วจึงค่อยๆวางแขนซ้ายและขาขวาลงกับพื้น โดยทำสลับข้างต่อเนื่องกันทั้งหมด 40 ครั้ง
โอเคค่ะท่าต่อไปนะคะเป็นท่านอนคว่ำแล้วชูมือออกไปแบบนี้จากนั้นนะคะให้ ยก หลังขึ้นมานิดนึงนะคะตอนที่ยกเนี่ยให้เกร็งกล้ามเนื้อท้องด้วยนะคะแล้วก็เหมือนจะเอาศอกเนี่ยมาทิ่มกับเอวเราตัวเองแบบนี้นะคะพร้อมกับเกร็งกล้ามเนื้อหลังนะคะขอทั้งหมดค่ะ20 ครั้งค่ะไป
ครูแคทนอนคว่ำอยู่บนพื้นห้องฟิตเนส พร้อมกับชูแขนทั้งสองข้างเหยียดตรงไปด้านหน้า ฝ่ามือคว่ำลง ขาทั้งสองข้างวางราบลงกับพื้น เหยียดตรงไปด้านหลัง จากนั้นเธอค่อยๆยกหลังขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเอาไว้ พร้อมกับงอแขน ดึงข้อศอกเข้ามาทิ่มที่เอว เกร็งกล้ามเนื้อหลังเอาไว้ แล้วจึงค่อยๆยืดแขนกลับออกไปให้แขนเหยียดตรงเช่นเดิม นับเป็น1ครั้ง โดยทำซ้ำต่อเนื่องกันทั้งหมด 20 ครั้ง
โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายนะคะกล้ามเนื้อหลังนะคะสังเกตว่าทำได้ง่ายมากๆเลยแต่ว่าได้ผลนะคะเพราะว่าแคทเริ่มรู้สึกว่าตรงนี้เมื่อยแล้วก็ได้ออกแรงแล้วนะคะอย่างที่บอกไปคือกล้ามเนื้อหลังเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญที่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามนะคะแต่ว่าการที่เราฝึกกล้ามเนื้อหลังนะคะด้วยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยง่ายๆแบบนี้นะคะสามารถทำได้ทุกวันเลยวันละแค่ประมาณ5นาทีก็ได้แล้วนะคะเพื่อช่วยพยุงนะคะลักษณะท่าทางของเราแล้วก็ที่สำคัญช่วยลดอาการออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะคะและที่สำคัญก็ ที่มากไปกว่านั้นทำให้เรามีบุคลิกภาพที่สวยงามนะคะลองไปทำกันดูนะคะเพียงแค่วันละ5นาทีค่ะ